กล่าวสวัสดีพี่ๆนาๆที่เข้ามารับชมนะครับ เช้านี้วันจันทร์นะมาตกปลาที่บ่อเจตาเหมือนเดิมนะ อากาศดีนะครับวันนี้ ปกติเราจะนั่งฝั่งนู้นนะครับวันนี้ลองย้ายเปลี่ยนมานั่งฝั่งนี้ดูนะครับ มีนักตกปลาทั้งหมด4ท่านนะครับวันนี้ ไงก็เดี๋ยวรอติดตามชมผลงานนะครับผมว่าจะรอดไหมนะครับ เงียบมากนะครับวันนี้ ตั้งแต่เช้าตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะปลาออกประมาณ2ตัวหรือ3ตัวเนี่ยนะ ตีแต่เช้าจนตอนนี้ไม่มีสะกิดแม้แต่ไม้เดียวเลยนะเงียบเลยเหมือนตีน้ำเปล่าเลยนะครับทั้งที่ปล่อยปลาไป2ชุดนะ ชุดหนึ่ง40กว่าอีกชุดหนึ่งก็70นะฮะ เป็นร้อยนะปลาในบ่อเนี่ยที่ปล่อยไป2ชุดหลังเนี่ยยังไม่ออกเลยนะ แต่เงียบครับตี ตั้งแต่เช้าแล้วครับยังไม่เจอสะกิดแม้แต่ไม้เดียวเลยนะครับวันนี้ พยายามหาต่อไปครับเดี๋ยวอาจจะช่วงเย็นนะอาจจะเอานะ ตื้อต่อไปครับ ไม่ใช่เราไม่โดนคนเดียวนะครับน้าคนอื่นก็ไม่มีใครโดนเลยไม่มีใครวัดไม่มีใครสับเลยนะครับ มันตีน้ำเปล่าเลยนะครับวันนี้ เงียบกริบเลยครับ นะเฉย กะเพราหมูสับไข่ดาวจาน กะเพราหมูสับไข่ดาวจาน ครับ <laughs> เดี๋ยวผมกอมานะ เอาเลยปลาไปด้วย ปลาอยู่หน้านี่แหละยกเลย
บอกว่าแกนั่งอยู่คนเดียวเห็นไหม
ต้องแบ่งกันครึ่งนึงแล้วมั้ง ตอนนี้จะบ่าย 3แล้วนะยังไม่โดนปลาสักตัวเลยนะครับ เมื่อกี้นุ่นนะครับโซนนุ่นนะ แน่นเลยนะครับ จังหวะปลากัดนะครับกัดพร้อมกันนะขึ้นหลายตัวอยู่นะครับ เราวิ่งไปถึง แล้วปุ๊บ ตีเหยื่อไป2ไม้นะครับสายขาดนะฮะ เขาตียังไงก็เจอนะเราเข้าไปมั่วยังไงก็ไม่เจอนะครับ วันนี้มันอยู่ที่ดวงครับ ตั้งแต่เช้าปลาไม่กัดเลยนะครับมากัดช่วงเมื่อกี้บ่ายๆนะครับตอนบ่ายนะ กัดอยู่กลางบ่อนะครับชุลมุนอยู่แป๊บหนึ่งนะ เขาชุลมุนนะครับเราไม่ได้ชุลมุนกับเขาเลยนะครับ จังหวะ ดวงไม่ดีนะไปถึงตี ปุ๊บสายขาด ต่อสายใหม่ปุ๊บตีอีกสายขาดอีกนะครับ ขาด2ครั้งติดเลยนะครับ จนเย็นแล้วนะครับตอนนี้ ยังไม่เจอปลาสักตัวเลยนะยังไม่ได้วัดปลาเลยนะครับ น่าจะตีไป 20,000 ไม้แล้ว แขนแทบพังครับวันนี้ มุมนี้ก็ไม่มีปลาเลยนะครับหน้าประตูน้ำปกติก็แถวนี้น้ำลึกนะ ปลาที่พร้อมเนี่ย จะว่ายมาแอบ ท้ายบ่อนะครับ วันนี้ตีทั้งวันเลยนะ เช้าจนเย็นและบ่ายแล้วนะ ยังไม่มีกัด ไม่เจอเลย ช่วงเช้านี่เหมือนตีน้ำเปล่าเลยนะครับไม่มีหืออืออะไรเลยนะ แล้วก็ช่วงบ่ายมากัดอยู่แป๊บหนึ่ง นาๆก็ได้กันเกือบครบทุกคนนะฮะช่วงเวลานั้น คนละตัว2ตัว3ตัว บางคนหนีไป4 5 6ตัวแล้วนะครับ ทั้งบ่อนี้น่าจะรอดแห้วหมดแล้วนะครับเหลือแต่ผมนะ แห้วไม่ว่านะฮะเจอปลายังได้วัดพออันนี้อยู่นะครับ คนอื่นตียังไงก็เจอแล้วตียังไงก็ไม่เจอนะฮะ ไม่รู้เมื่อเช้าออกจากบ้านก้าวขาผิดหรือเปล่านะ
ดีๆเหรอ เย็นแล้วหวานไว้
Hardcore
โอ้ยรอขนาดนั้นเลย
โอ้ จนหมดเวลานะครับกว่าจะได้ปลาตัวแรก